Thiab coj khoom tsim khoom noj tuaj rau peb, peb thov cog lus tias peb ua neeg zoo thiab rau siab kawm ntawv, peb tsis muaj rau nej, thov ua tsaug.
ขอบคุณพี่พีทและแฟนคลับที่วันนี้ได้มามอบห้องเรียนให้กับพวกหนู และได้นำของกินของใช้มาให้พวกหนู พวกหนูไม่มีอะไรพวกหนูขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน พวกหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ น่ารักจังเลย จริงๆแล้วไม่มีอะไรอยากจะบอกน้องๆเยอะครับ ก็ สัญญากับตัวเองละกันว่าจะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วก็พี่อยากบอกแค่ว่า ขอให้น้องๆได้ทำอะไรที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขแล้วก็สนุกกับมันนะครับ ก็อย่าไป วัยเด็กมันเป็นวัยที่แบบมันสนุกแล้วก็ สู้ๆนะตั้งใจเรียนแล้วก็ หาอะไรทำเล่นๆเยอะๆแค่นั้นแหละ ยิ้มเยอะๆยิ้มแล้วน่ารักนี่ทุกคนเลยรู้เปล่า ครับผมก็อยากให้น้องๆได้ทำตามความฝันถ้าเกิดว่าใครมีความฝันอะไรนะครับ ทำต่อไปลองมันทุกอย่างอยากทำอยากเล่นอะไรทำไปเลย แล้วสักวันหนึ่งเราความฝันเราจะเป็นจริงแน่นอนสู้ๆนะครับ ไว้มีโอกาสจะมาหาใหม่นะขอบคุณครับ